แกงส้มครับสำเร็จรูป อาหารสำหรับ คน ที่อยู่บ้านและช่วงนี้มีโควิดครับ แกงส้มอ่ามีอะไรบ้างน้ำแกงผักครับนี่ครับหนังปลา หนังปลาอะไรปลาแซลมอนหรือหนังอะไรเนี่ยปลาอ่าต่อมาครับ มีอะไรอีกครับ ผัก ผัก แล้วก็มีนี่ครับ อืม นี่นะครับผักผักผัก ผักก็มีนะครับผักนี่มีเป็นชุดเลย ครับสบายๆนะฮะ นะครับใส่ไปแล้วน้ำต่อไป น้ำซุปแล้ว ต่อไปใส่อะไรครับหนังปลา หนังปลาครับใส่ไปแล้วครับ แม่ครัวมือหนึ่งของประเทศไทย นะครับหนังปลา ต่อมาครับใส่อะไรครับ ไม่ต้องไปตำไม่ต้องไปต้มปลา เอาเนื้อปลามาโขลก ใส่ครกใส่พริกนะครับสำเร็จรูปมาเลยผักครับ ผัก ครบแล้ว โอ้โห ครับ นี่มันแกงส้มหรือมันผัดผมว่าแกงส้มแหละครับ แกงส้ม ช่วงโควิด ได้ประมาณถ้วยหนึ่งนะ ผมว่า ครับ ได้ประมาณหนึ่งถ้วยแม่เรียบง่ายนะครับสำหรับ คนที่ ไม่ต้องการออกไปข้างนอกครับ โควิดไม่กลัวอย่างที่นะที่เราคิดหรอกครับ อยู่ที่การป้องกัน กลิ่นมาแล้วครับ กลิ่นมันไม่ทะลุไปใน วิดีโอ ถ้าทะลุมาเนี่ยหอมมากเลย หอมมากๆ แกงส้มนะครับไม่ใช่ผัดนะครับแกงส้มครับแกงส้ม ครับ ง่ายดายสะดวก สะดวกมากๆ หอมฉุย สีมาแล้วครับสี สีส้มนะครับสมกับชื่อแกงส้ม แต่เสียงเดียวเป็นหนังปลาเนี่ยไม่ใช่เนื้อปลา ถ้าได้เนื้อปลามาเนี่ยสุดยอด ซูมไปใกล้ๆ หนังปลา ไม่ใช่หนังปลาถุงละสิบบาทขายตามร้านขายของชำนะไม่ใช่ฮะหรือว่าใช่ นะครับ รอสักครู่ เห็นแล้วน้ำลายไหล ประเทศไทยนี่หลากหลายอาหารครับ จับแม่งยัดกล่องหมดแล้วตอนนี้ ยัดถุง เวฟเอยอะไรเอย แต่โลกก็เปลี่ยนไปครับเพื่อความสะดวก แหมกลิ่นมันหอมจริงๆหอม อื้อหือเสียงเดือด เดือดเดือด ทำไมต้องทำในกระทะ หาหม้อไม่เจอครับ หม้อไม่รู้ไปไหน ง่ายๆครับ ง่ายๆมันจะง่ายๆทำกันง่ายๆ กินได้หนึ่งชามจะกินได้ทั้งครอบครัว ครับ แกงส้ม สุดยอด เสียงเดือด เดือด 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 ว่าหนูใช้เท้าหมูนึกว่าหมูยอ เดือด อืม ยอด เดือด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  เดือดเดือดเดือด ชามมาจ้า ครับ ฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมไม่ใช่ใช่ฟาสต์ฟู้ด อ่ะต้องชิมก่อนนะครับว่าแบบ
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너 의 건강.
สุดยอด
이건 사랑 같은 시시한 게 아니야. 우리 생 긴다면 같이 하자 다야.
แกงส้มสุดยอด
나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a uh, I don't give a uh. 너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a uh, I don't give a uh.
ผักที่ ต้องสุกนะครับสุกแน่ๆ
너가 어떤 표정에도 절대 평가하 지 않아.
ฆ่าเชื้ออย่างดี
거울 안에 너보다 거울 밖의 사람.
สุก
내가 어때 같은 그런 질문하면 난 항상 너에 게 I don't give a uh, I don't give a uh, I don't give a uh.
อ่า ดูครับจะได้ จะได้ ปริมาณหนึ่งชาม พอดีนะ โอกะมาแบบ ได้แน่นอนมากเลย นะครับ อ่าอ่า อ่า